คือสตาร์ทราคาอยู่ที่ประมาณแบบพันนิดๆเท่านั้นเองได้ห้องแบบนี้จริงๆอ่ะใหญ่มาก คือที่ปาหนันเราตกเลือกที่เนี่ยเพราะว่ามีวิวที่ดีงามอยู่กลางอ่าวนาง ราคาจับต้องได้ค่ะ มีสระว่ายน้ำสวยๆวิวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยห้อง pool access แบบเดินลงสระไปเลย แล้วก็แบบห้องที่ sea view ออกไปเห็นวิว แล้วก็เห็นแบบภูเขา
ห้องอาหารที่นี่ชื่อว่าดีปลีใครมากินก็ได้ไม่ต้องพักที่นี่ คือ walk in มากินอ่ะ
Walk in เข้ามา สมมติว่าถ้ามาทานมื้อเที่ยงอาหารจานเดียวที่นี่แวะมาอย่างงี้แนะนำให้ทานอะไรดี
ที่นี่นะคะมีเมนูมากค่ะ จะเป็นพวกใบเหลียง เป็นผักพื้นบ้านของกระบี่เลยนะคะ ที่นี่ที่ขึ้นชื่อก็คือหมูฮ้องนะคะ
ก็คือเรามีตั้งแต่อาหารพื้นถิ่น ยันมาถึง
ใช่
lobster เลย
499 สามารถทำได้
เฮ้ย
6 เมนูนะคะมีใบเหลียงผัดไข่นะคะ มีน้ำพริกกุ้งเสียบ มีไข่เจียวกุ้งสับ มีแกงส้มปลาผัดยอดมะพร้าวนะคะ แล้วก็หมูฮ้อง แล้วก็ปลาทรายทอดขมิ้นนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ใบเหลียงผัดค่ะ นี่ก็คือน้ำพริกกุ้งเสียบของดิฉัน หมูฮ้องปลาทรายทอดขมิ้น เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องพักที่เป็น sea view ค่ะ เป็นยังไง sea view เห็นทะเลแบบไหนนะ พาไปดูห้องกันเลยดีกว่า โอเค กินแล้วนะ น่ารักมาก Welcome to panan หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน แตกต่างกันที่วิว คือสตาร์ทราคาอยู่ที่ประมาณแบบพันนิดๆเท่านั้นเองพันนิดๆได้ห้องแบบนี้จริงอ่ะให้ดู Wi-Fi กระจกเตียง 7 ฟุตใหญ่โต ก็ออกมาเป็นระเบียงใหญ่มาก ดูแล้วก็มีที่นั่งชิลๆเห็นวิวต่างๆ ดูสิสวยแล้วก็ห้องนี้จะเป็น sea view นู่นพอเป็นแฟนรายการ Make Awake ลดไป 10% โค้ดพิเศษคือจะจองทางเว็บไซต์ หรือจะแบบ walk in เข้ามาที่ reservation ของที่นี่ก็ได้ เยี่ยมไปเลยไหมล่ะ อยู่ที่นี่กลางอ่าวนาง แล้วก็มีทุกอย่างแบบนี้ คือในราคาแบบไม่ถึง 1,500 ชาเชอเคาน์เตอร์บาร์ห้องน้ำก็ใหญ่โตนะคะ ก็จะแยกเป็นโซน shower แล้วก็เปียกแห้งพักไว้ง่าย ที่สำคัญเลยคือโรงแรมของเราเนี่ยนะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็น Green Hotel นะ เรามาพักก็เราก็ได้ดูแลโลกใบนี้ไปด้วยกันด้วย คือที่เนี่ยเขามี9 room type ไปดูประมาณนึงแหละ เดี๋ยวก็จะมี pool access มีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาไปดู ห้องนี้ private outdoor whirlpool ค่ะ ห้องนี้ประมาณแบบ 3,000 กว่าบาท ยังไม่รวมโปรโมชั่นใดๆนะ นี่ดูสระว่ายน้ำที่เห็น คือดี ข้างในจะเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเตียงแบบ 7 ฟุต นี่ก็จะเห็นเป็นสระข้างล่าง ก็คือว่ามันจะเป็นแบบเป็น private สระทุกคนไม่ได้เชื่อมต่อนะ มันก็จะแบบ มีกั้นอันนี้คือ 3,000 กว่าไม่เกิน 3,800 ก็อยู่ที่ช่วงแบบ season ต่างๆนะคะ เป็นความชิลที่ เยี่ยมยอดไปเลย ห้องข้างในเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เห็นกันทุกห้องแต่ว่าสระว่ายน้ำที่เห็นต่างกัน แต่ที่ชอบคือชอบที่เห็นเป็นแบบ
เห็นเป็นตีบแล้วก็เห็น
เป็น shape ตีบแล้วเห็นเขา
ตรงส่วนกลางของโรงแรมอ่ะปลูกต้นไม้ใหญ่เยอะเลยอะแบบสีเขียว
ที่อันนี้อย่างหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน
มันสดชื่นด้วยแล้วก็มันบังตานิดๆหน่อยๆแล้วมันไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นส่วนตัวขึ้น
ใช่ใช่ ส่วนตัว ตีได้ว่าใช้เงินแค่ประมาณพันนิดๆนี่คือสิ่งที่ได้เห็นและนี่ใครจะอยากชอบสิ่งที่เห็นในแบบไหนห้องไหนก็ว่ากันไปทริปนี้คือเต็มๆกินอยู่ที่เนี่ยคือเต็มๆเลย
อ่ะ แบบไหนก็ ว่ากันไป
เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปที่ตุจะพาไปดูจะเป็นห้องไหนก็เดี๋ยวเจอกัน
ตื่นออกมาก็เห็นทั้งน้ำสระเห็นทั้งน้ำทะเล
เดี๋ยวก็จะอาบน้ำแล้วก็จะไปเล่นน้ำในสระ
เอ้ยสระที่เห็นข้างหน้านั้นของคุณน็อตโตะคนเดียวนะคะ
อยากลงเลยแล้วคุณยุ้ยดีกว่าถามตัวเองเถอะ
ยาวมากจองไว้ให้แล้ว จองคุณยุ้ยว่ายน้ำไม่เป็นคุณน็อตโตะ
ไปที่คลับที่เนี่ยเขามีแบบว่าปีนผาใครจะเล่นน้ำเล่นท่าอะไรต่างๆนานาก็นั่นเลย EP ใครดู EP นี้เนี่ยถ้าเป็นห้องธรรมดาห้องแบบนี้หน้าตาแบบนี้แหละแต่วิวจะเป็นวิวคลิฟล้วนๆไม่เห็นทะเลอย่างเงี้ยคือสตาร์ทไม่ถึง 1,500 1,200 1,300 อะไรเงี้ย
พันนิดนิด
พันนิดๆแล้วลดไปอีก 10% อ่ะนี่คือแฟนรายการนะถ้ามีโค้ดขึ้น
พิเศษพิเศษคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
มันไอ้นี่มากแล้วนะ
มันต้องมาตื่นที่นี่แล้ว
ห้องเหมือนกัน อาหารเช้าอันนี้คือคุณนัทกับคุณลุงเจ๊ของเรานี่เขาก็จัดการเป็นเจ้าของขนมจีนน้ำยาปูคุณยุ้ยก็ข้าวต้มกุ้งเขาจะมี station ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขนมปังปิ้งเป็นโฮลวีตด้วย น่ากินมากเลย ปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋นี้หมดแล้วหมดเลยไหมคะ อ๋อมีเซตทอดกันอยู่ข้างหลัง แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ สลัด ก็มีครบเลยจิ้มให้ดู ผักต่างๆนะโอ้น่ากินโบโลน่าพริกสดท่านข้าวต้มนะคะ โอ้ดีอยู่นะข้าวสวย นี่อะไรอ่ะ อ๋อต้มยำ มีไก่ผัดพริกขิงด้วยเฮ้ย ของโปรดเรา ขนมจีน นี่คือขนมจีน โอ้โห เป็นหม้อดินควันขึ้นมาเลยจ้า อ่ะแฮมไก่ French toast ผัดผักรวมค่ะ ใครสายผักคะตรงกลางนะคะ ขนมปังปิ้งทุกสารพัดโฮลวีตไม่โฮลวีตมีหมดนะครัวซองเฮ้ยของกินเยอะ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเยอะมากเลย แล้วเราจะกินอะไรดี มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะคะ ห้องนี้เนี่ยก็เป็นแบบเป็น pool access อีก feeling หนึ่งของที่ panan นะคะ ก็คือทุกห้องเนี่ยก็จะเดินลงมาได้อย่างนี้ ก็เล่นน้ำในส่วนของแบบตรงกลางข้างล่างนะ เห็นไหมแล้วก็มีบาร์ อันนี้ก็ห้อง เข้าไปข้างในก็จะเป็นเหมือนกันค่ะไซส์ที่แบบใหญ่กำลังดีทุกอย่างเหมือนกันเพียงแต่ว่ามี feeling ของสระว่ายน้ำที่ต่างกันออกไปอะราคาขึ้นให้นะเพราะว่าที่นี่มีสระว่ายน้ำคือใช้คำว่าสระส่วนกลางมีตรงนี้ แล้วก็มีตรงข้างบน เยี่ยมยอดกับราคาที่บอกคือพันนิดๆนี่คือถือได้ว่า มันน่านะ